บ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้น สาม ห้องนอนในย่านโชคชัย สี่ หลังนี้อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับในย่านโชคชัย สี่ นะครับในโครงการตอรวมโชคนะครับเป็นบ้านหนึ่งชั้นขนาด หกสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ห้องเก็บของนะครับโดยตัวบ้านเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ต้องบอกว่าทำเลดีมากๆนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะครับโดยในส่วนของตำแหน่งนะครับสามารถดูได้ตามแผนที่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูภายในตัวบ้านพร้อมๆกันนะครับ เข้ามาในส่วนนี้จะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะครับ และมีสนามหน้าบ้านและข้างบ้านตามนี้เลยนะครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนของ living room นะครับ และตรงนี้จะเป็นส่วนของ master bedroom ที่อยู่ด้านหน้านะครับ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนที่สองนะครับ มีห้องนอนที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของห้องน้ำรวมนะครับ และมีโซนห้องครัวอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของห้องเก็บของนะครับจะมีห้องเก็บของอยู่หลังบ้านตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับเขาเด่นเรื่อง location มากๆนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ไกลเกินเอื้อมเลยทีเดียวสำหรับบ้านขนาด หกสิบ ตารางวาในย่านตรงนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะออกไปในส่วนของถนนเลียบด่วนรามอินทราอาจณรงค์ก็ได้หรือถนนลาดพร้าวก็ได้นะครับลองดูนะครับถ้าสนใจยังไงนะครับดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆที่ต้องการนะครับสนใจยังไงติดต่อนัดหมายมาได้ตามช่องทางการติดต่อของบริษัทดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ